สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับภัยร้ายชนิดใหม่ของเกม State of Decay 2 ที่มีชื่อว่า Black Plague Heart นะครับ Black Plague Heart หรือว่า Plague Heart สีดำนะครับจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของ Plague Heart แบบธรรมดา และก็จะมีแสงสีฟ้าออกม่วงๆหน่อย ออกมาจากตัวด้วย การทำงานโดยภาพรวมนะครับยังคงเป็นแบบเดิม คุณเข้าไปโจมตีมัน มันก็ส่งซอมบี้มาโจมตีคุณ คุณตีได้สักระยะหนึ่ง มันจะพ่นควันพิษออกมา วงจรชีวิตในแบบเบื้องต้นยังคงเป็นแบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยน และเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่า 1 แผนที่เนี่ย มันจะมี Black Plague Heart ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เกิดพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่นะ มันเกิดแค่ที่เดียวก่อน เป็นแบบอีเวนต์ อ่ะโอเคเนาะธรรมดามาก แต่มันก็จะดูธรรมดาเกินไปหรือเปล่า แน่นอนตอนนี้คือหลายคนอาจจะบอกผมว่า อ้าวพี่ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย <laughs> ใช่ไหม เกิดที่เดียว วงจรชีวิตในการโจมตีก็มีเท่าเดิม แล้วความโหดอยู่ที่ไหนอะ นี่พี่โม้ผมอะเนี่ย clickbait หรือเปล่า ไม่ใช่นะใจเย็น แน่นอนแหละความแตกต่างมันมีอยู่แล้ว ของใหม่สักขนาดนี้นะครับ มีหรือมันจะไม่มี ไป ถ้างั้นเราไปฟังกันต่อนะครับ ความสามารถเฉพาะตัว ในตอนนี้นะครับ ความสามารถที่เป็นพื้นฐานของ Black Plague Heart เนี่ย จะมีการตั้งต้นเอาไว้ที่คำว่า แข็งแกร่งกว่าเดิม ถึกทนกว่าเดิม และก็มีการป้องกันที่ดีกว่าเดิม นี่คือ 3 ข้อตั้งต้นไว้ก่อน แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาโฟกัสแค่จุดเดียวก่อน ก็คือเรื่องของความถึกนะครับ กล่าวก็คือการโจมตีทุกประเภทในเกม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืน การใช้ระเบิด การโจมตีระยะประชิด หรือว่าจะเป็นการใช้ไฟนี่แหละในการทำลาย Plague Heart มันจะสร้าง damage ให้แก่ Black Plague Heart นะครับได้น้อยมาก มันสร้าง damage ได้น้อยลง 300% นะครับ 3 เท่านะ จริงๆ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับ 2-3 เท่าเลย ปกติแล้วนะครับ Plague Heart สีแดงจะมีเลือดประมาณ 130 หน่วย เป็นทุนเดิม แต่สำหรับเจ้า Black Plague Heart เนี่ยก็จะมีเลือดเท่ากัน 130 เพียงแต่ว่ามันจะมีการสร้างเกราะขึ้นมานะครับ เพื่อปกป้องตัวเอง ทนทานต่อการโจมตีทุกประเภทในเกมนะครับ 2-3 เท่าตัว นั่นก็หมายความว่าหากคุณใช้ C4 นะครับ 3 ลูก ในการทำลาย Plague Heart 1ที่ใน Lethal Zone ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น 9 ลูกถึง 18 ลูกแล้วนั่นเองนะครับ ทรัพยากรทุกอย่างนะครับที่ใช้ทำลาย Plague Heart เนี่ย ผมคำนวณมาแล้ว คุณต้องใช้เพิ่ม 3 ถึง 7 เท่าตัวกันเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ทำไงอะเพิ่งซื้อเกมมาไม่กี่วันแม่งยากขึ้นเฉยเลย เป็นแบบนี้เล่นได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ ตัวเกมนะครับมีการสร้างระบบขึ้นมารองรับ และก็เราจะเรียกระบบนี้ว่า weakness หรือจุดอ่อนนั่นเอง ตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า Plague Heart สีดำเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิม 3 เท่าตัว เพราะฉะนั้นแล้วการรู้จุดอ่อนของมันก่อนเนี่ยถือว่าได้เปรียบมากๆ ตัวละครในบ้านของเพื่อนๆนะครับจะมีการออกไปตรวจสอบให้ก่อนแล้วเรียบร้อย ว่า Plague Heart สีดำที่มันเกิดขึ้นมา มันแพ้อะไร มันแพ้กระสุนปืนหรือเปล่า มันแพ้ระเบิดหรือไม่ หรือว่าแพ้การโจมตีแบบ melee attack และก็แพ้ไฟหรือเปล่า แต่ละครั้งคือการเกิดนะครับ มันจะมีจุดอ่อนแบบว่า แพ้ระเบิดก็ได้ รอบหน้า แพ้การตี melee รอบต่อไปแพ้กระสุน รอบต่อไปคือแพ้ไฟ มันสุ่มได้หมดนะครับ ไม่มีการตายตัวนะ อาจจะซ้ำก็ได้ แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยน ดังนั้นถามให้รู้ก่อนทุกรอบนะคุณ ไม่งั้นจะเปลืองทรัพยากรในการทำลายเยอะมากๆ และก็เสียเวลาเสียชีวิตกันด้วยมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ผมจะให้ตัวอย่างแล้วกันคุณจะได้เห็นภาพ ปกติแล้วนะครับ การทำลาย Plague Heart Lethal Zone เนี่ย การใช้กระสุน 7.62 จะใช้กระสุนประมาณ 58 นัดด้วยกัน สมมุติว่า Plague Heart ตรงนั้นน่ะเป็น Black Plague Heart แล้วก็มันก็ทนทานต่อกระสุนปืนด้วย แต่ว่าคุณดื้อไง เออ คุณดื้อ คุณคิดว่า โอ้ยมันก็คงไม่น่าจะขนาดนั้นมั้ง มันทนแค่ไหนกันเชียววะ อ่ะ ไปยิง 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 ไปยิงก่อน ยิงไปแล้ว 58 นัด ไม่พังวะ <laughs> ไม่เข้าเฟสหนึ่งด้วย เชี่ย ทนแค่ไหนเนี่ย ถ้างั้นนี่คือคำตอบนะครับ กระสุนจาก 58 นัดเนี่ย คุณต้องใช้ทั้งหมดนะครับ 455 นัดนะครับ ถ้า Plague Heart มีการแจ้งแล้วว่า เฮ้ย นาย จุดอ่อนแล้วอะคือการใช้กระสุนปืนนะ จุดอ่อนแล้วอะคือการใช้ระเบิด จงใช้นะครับ อย่าไปดื้อ ไม่งั้นอาจจะเปลืองกระสุนอย่างมาก เปลืองของอย่างมาก ทรัพยากรต้องใช้เพิ่มขึ้น 7 เท่าตัวนะครับ แม่งเปลืองเกิน ขนาด C4 นะครับ ปกติใช้แค่ 3 ลูก แต่ว่าตอนนี้นะครับใช้ทั้งหมด 18 ลูกเลย โอ้ โอ้โอ้ ว้าว เชี่ย ระเบิดขนาดนี้เมืองไม่พังเหรอเนี่ย อือหือ แนะนำนะ ถามเพื่อนในบ้านก่อน เฮ้ยเพื่อน Plague Heart ตรงนั้นน่ะ Black Plague Heart น่ะ มันแพ้อะไร แล้วเอาของที่ถูกต้องนะครับ ไปโจมตี ถ้ามันแพ้ไฟก็ใช้ไฟ แพ้กระสุน ก็ใช้กระสุน แพ้ระเบิดก็ระเบิด แพ้การโจมตีแบบประชิดก็ไปตีมันนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองของและก็ไม่เสียเวลาด้วย ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยกด pause คลิปก่อนนะครับ ตารางตรงนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Plague Heart ธรรมดา Plague Heart สีดำที่คุณโจมตีได้ถูกประเภท และก็ Plague Heart สีดำที่คุณโจมตีแบบผิดประเภทอาวุธนะครับ จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับว่าต้องใช้ของเท่าไหร่ เยอะแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหน กด pause เพื่อดูได้ก่อนเลยครับ โอเค เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของ Black Plague Heart กันแล้ว การที่มันตายยากแบบนี้นะครับ แข็งแกร่งกว่าเดิมถึง 3 เท่า มันคือ basic ไปแล้ว คุณน่าจะเข้าใจ แต่ทีนี้ตัวมันเองนะครับ ยังคงสามารถสร้างความน่าปวดหัวให้คุณเนี่ยได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ความแข็งแกร่ง ความถึก ความโหดนะครับ จะไม่ใช่สิ่งเดียวที่มันจะพามาด้วย แต่ว่ามันจะมีความสามารถอีก 5 ชนิดนะครับ ตามมาเซอร์ไพรส์คุณแน่นอน แล้วความสามารถ 5 แบบจะมีตามนี้เลย ความสามารถที่ 1 Fill Miasma เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณได้ขับรถของคุณเนี่ยเข้าไปในอาณาเขตของเจ้า Black Plague Heart นะครับตามบนหน้าจอนะ น้ำมันรถที่คุณกำลังขับอยู่ตอนนั้น จะโดนควันพิษของ Plague Heart นะครับ ดูดออกไป อย่างรวดเร็ว Fuels Miasma นะครับ ดูดน้ำมันรถของคุณเนี่ยออกไปเลย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ 2 เท่าตัวจากปกตินะ แต่ว่าการจอดเอาไว้ธรรมดาคือจะไม่เสียน้ำมัน ไม่ต้องซีเรียส มันนับแค่ว่าตอนคุณขับรถอยู่ วางแผนให้ดีนะ ต่อมาครับความสามารถที่ 2 Infectious ซอมบี้ตัวไหนก็ตามที่อยู่ใกล้กับ Black Plague Heart จะสามารถทำให้คุณนะครับติดเชื้อได้เร็วขึ้นประมาณ 0.5 ถึง 1 เท่าตัว รวมถึงพวกซอมบี้พิเศษไม่ว่าจะเป็น Feral JG Bloater และก็ Screamer นะครับ สามารถทำให้คุณติดเชื้อได้ไวขึ้นเช่นเดียวกัน ความสามารถที่ 3 Toxic Miasma อันนี้ถือว่าย่ำแย่ที่สุดใน 5 อันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าไปเหยียบในอาณาเขตของ Black Plague Heart นะครับ ความกว้างทั้งหมด 230 เมตรด้วยกันเนี่ย เพื่อนๆ จะเสียเลือด HP นะครับ แบบ Overtime ตลอดเวลาเลย โดยคิดเป็นทีละ 2-4 หน่วยต่อ 5 วินาที ไม่มีวันหายนะครับ จนกว่าคุณจะทำลาย Black Plague Heart ออกไปนะ อยู่บนรถก็ไม่ได้ช่วย ไปจัดการมันก่อนซะ อย่าปล่อยไว้เลย น่ากลัวมากครับ ความสามารถที่ 4 หากคุณคิดว่าระยะควันของ Plague Heart สีดำนะครับมาอยู่ได้แค่ประมาณ 230 เมตร ไม่ได้ไปไหนแล้ว อันนี้ปรับเปลี่ยนความคิดได้เลยครับ ถ้า Black Plague Heart นะครับ มีความสามารถของ Dominion เมื่อไหร่ มันสามารถกระจายควันของมันเองเนี่ย ออกได้มากถึง 760 เมตรด้วยกันนะครับ แม่เจ้า <laughs> แม่เจ้ามากๆ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของแผนที่ของเกม เราจะตีต่างซะว่ามันเกิดตรงกลางของแผนที่ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ในการกระจายตัวเนี่ย แป๊บเดียว ก็ครบเลยครับ 760 เมตรนะครับ มันกว้างมาก โอเค เอาละครับ มาถึงความสามารถสุดท้ายของ Black Plague Heart และ อันนี้เราจะเรียกว่า Melee Resist นะครับ ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับ Black Plague Heart จะมีความทนทานต่อการโจมตีแบบประชิดเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับ กระจอกมาก เพราะว่าคุณสามารถ execute ได้ ทีเดียวก็ตายมันไม่ได้ยากนะครับ มันสบายมาก ขอแค่ว่าไม่ต้องไปโจมตีมันก็พอ เตรียมตัวให้ดี และก็อย่าลืมติดตามการอัปเดตข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย Planet TripleP พร้อมนำเสนอให้คุณแบบเต็มที่แน่นอน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม